ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่เคารพทุกท่านครับ โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ สี่ หมู่ หนึ่ง ตำบลอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้าร้อยห้าสิบสี่ คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หกร้อยเจ็ดสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ดสิบสาม คนครับ
โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม บริหารงานโดย นายจิรพงศ์สุริยา ผู้อำนวยการโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม นางสาวอารีรัตน์ยูรัม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปและกิจการนักเรียน นายปิยณัฐจารุเสรณี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคลและวิชาการ ผู้รับผิดชอบโครงการ นายพานุวัฒน์กรอนกลาง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ และกลยุทธ์ สี่ ต้อง สอง ไม่ ดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ประกอบด้วยนักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย ดังนี้ ฝ่ายการเรียน
ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่ช่วยเหลือด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน ไม่ว่าจะเป็นงานที่ครูผู้สอนมอบหมาย หรือปัญหาต่างๆ ภายในชั้นเรียนที่เกี่ยวกับการเรียน โดยที่ฝ่ายการเรียนนั้น มีหน้าที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ชี้แจง แนะแนว และรายงานครูที่ปรึกษา
ฝ่ายการงาน
ฝ่ายการงานมีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาด และความเรียบร้อยของห้องเรียน จัดเวรประจำวัน รักษาของมีค่า และทรัพย์สมบัติของห้องเรียน รวมไปถึงการดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุดค่ะ
ฝ่ายสารวัตรนักเรียน
ฝ่ายสารวัตรนักเรียนมีหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อย ทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ บริเวณอาคาร แหล่งมั่วสุมสูบบุหรี่ ดูแลเพื่อนและช่วยเหลือในการส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีในด้านต่างๆ ค่ะ
หากพบว่าเพื่อนมีพฤติกรรมที่ไปยุ่งเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และพฤติกรรมเสี่ยงอื่น ๆ รวมทั้งปัญหาส่วนตัวด้านต่างๆ ให้คณะกรรมการนักเรียนแก้ไข แต่หากไม่สามารถแก้ไขได้ให้แจ้งคุณครูที่ปรึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ
ฝ่ายกิจกรรม
ฝ่ายกิจกรรมมีหน้าที่จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียน และกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ วัฒนธรรม และการเข้าร่วมกิจกรรมนอกสถานศึกษาด้วยค่ะ
จากการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ส่งผลให้มีห้องเรียนที่ได้รับรางวัลดีเด่น ตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ห้อง และผ่านเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละร้อย ได้จัดทำประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนที่มีผลการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน นอกจากนี้ โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครบทั้งเจ็ดมาตรการดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง การกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา มาตรการที่สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร มาตรการที่ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน อีกทั้งโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบทั้ง เจ็ด กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมของชมรม To be Number One โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม สอง กิจกรรมดนตรีกีฬาต้านภัยยาเสพติด สาม กิจกรรมอบรมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียนตามวัฒนธรรมวิถีพุทธ สี่ กิจกรรมบูรณาการนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้การงานอาชีพสู่ชุมชน ห้า กิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต หก กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ และ เจ็ด กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มาตรการที่สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ในระบบอุ้มผางแคร์ มีการบันทึกการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว รวมถึงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อสำรวจข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำระบบข้อมูลการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้มีการคัดกรองนักเรียน และจำแนกนักเรียนเป็นกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า และตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดภาคเรียนละหนึ่งครั้งอย่างสม่ำเสมอ โดยได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอำเภออุ้มผาง และโรงพยาบาลอุ้มผาง และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทาสทั้งสองภาคเรียน มาตรการที่สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม มีการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานภายนอก ได้ดำเนินการตามขั้นตอน ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบายของสถานศึกษา สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา สี่ มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ และ ห้า รายงานผลการดำเนินงาน
โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องทุกข์ โดยมีการดำเนินงาน ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ สอง. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ สาม. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ สี่. บันทึกให้คำปรึกษา ห้า. รายงานผลการดำเนินงานครับ
มาตรการที่สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง
โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม มีตู้เสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เช่น กลุ่มในแอปพลิเคชัน ไลน์ Messenger ในการรับเรื่องราวร้องเรียน หรือรับข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การทะเลาะวิวาท และการพนันครับ โดยดำเนินการตาม ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง มีตู้เสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โดยมีคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ ตู้เสมารักษ์ และเสมารักษ์ออนไลน์ สาม มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน โดยคณะกรรมการคัดกรองปัญหาและส่งต่อ เพื่อให้ครูที่ปรึกษาแก้ไข หรือส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และตำรวจโรงเรียนดำเนินการตามกฎหมาย หากปัญหามีความรุนแรง สี่ บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท จากนั้นนำไปสู่ขั้นตอนที่ ห้า การรายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหา สรุปเพื่อนำปัญหาไปป้องกันในอนาคต นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข
โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยดำเนินการ ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ สอง รับสมัครนักเรียน สาม ดำเนินกิจกรรม สี่ บันทึกกิจกรรม และ ห้า สรุปกิจกรรม มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบาย สอง กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงานโครงการ สาม กำหนดมาตรการการลงโทษ และการสร้างขวัญและกำลังใจ สี่ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ สาม ระดับ ประกอบด้วย คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว ทั้งนี้ โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ยังมีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง จัดให้มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และ สี่ มีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม และโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ได้จัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ในท้องที่อำเภออุ้มผาง ห้า เครือข่าย ประกอบไปด้วยเครือข่ายดังนี้ หนึ่ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภออุ้มผาง สอง สถานีตำรวจภูธรอุ้มผาง สาม อำเภออุ้มผาง สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลอุ้มผาง และ ห้า โรงเรียนบ้านแม่กลองใหม่
โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ห้า เครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู โดยดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ดำเนินกิจกรรมร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภออุ้มผาง ในการสุ่มตรวจสารเสพติด สอง ดำเนินกิจกรรมร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอุ้มผาง ในการส่งเสริมให้ความรู้เรื่องโทษของสารเสพติด สาม ดำเนินกิจกรรมร่วมกับอำเภออุ้มผาง ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก สี่ ดำเนินกิจกรรมร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลอุ้มผาง ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ห้า ดำเนินกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนบ้านแม่กองใหม่ ในการส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติดครับ
โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม มีการดำเนินงานแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง กำหนดปฏิทินการกำกับติดตาม โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม มีการบันทึกกำกับติดตาม โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และ สี่ รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ และกลยุทธ์ สี่ ต้อง สอง ไม่ ในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลองค์กรเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนดีเด่น จากสมาคมผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ผลงานรางวัลสถานศึกษา ถ้วยรางวัลพระราชทานชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดีเด่นระดับประเทศ จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก รางวัลผ่านการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ระดับดีเยี่ยม ระดับประเทศ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูระดับดีเยี่ยม ระดับประเทศ รางวัลผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ระดับดีเยี่ยมและระดับดีมาก ระดับประเทศ รางวัลครูที่มีผลงานดีเด่น ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากสมาคมผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ตัวแทนนักเรียนชมรม To Be Number One เข้าร่วมประกวดและได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี และได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมประกวดในระดับภาคเหนือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในโครงการสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า จังหวัดตาก จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข ดั่งคติพจน์ที่ว่า ฉลาดคิดอย่างสร้างสรรค์ รู้เท่าทันโทษภัย ห่างไกลอบายมุข